ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่สนามลีโอสเตเดียม รังเหย้าของกระต่ายแก้วบางกอกกลาส FC นะครับ เป็นฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก เปิดสนามหญ้าเทียมพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกิเลนผยองของเรานี่แหละครับ วันนี้ทางเจ้าบ้านบางกอกกลาส FC ให้โควต้าทีมเยือนมา 1,600 ที่นั่ง แล้วกองเชียร์ของเราก็มาเต็มความจุกันเลยทีเดียว เป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการของวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์ครับ สำหรับอดีตกุนซือทีมชาติไทยในการก้าวเข้ามารับงานสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด เนื่องจากผลงานของทีมช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทำให้สโมสรเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยสลาวิซ่าเยคานาวิชนั้น ก็ยกเลิกสัญญาจากกันด้วยดีนะครับแล้วก็เป็นวินนี่ที่ก้าวเข้ามาทดแทนระยะ เวลาในการคุมทีมเบื้องต้น 6 เดือนก็คือจบฤดูกาลนี้นี่แหละครับ นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดเดินทางมาถึงลีโอสเตเดียมนะฮะ ก็บรรยากาศร้อนพอสมควรครับในวันที่จะทำการแข่งขันถึงแม้ว่า เดือนมิถุนายนนี้จะก้าวเข้าสู่หน้าฝน ก็ตามทีนะครับก็ยังร้อนอยู่ดีสำหรับประเทศไทยของเรา นี่ฮะ กองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่าผลงานของทีมช่วงหลังๆจะไม่ค่อยดีนะครับแต่วันนี้ทุกคนก็ยัง พร้อมใจกันมาสนับสนุนทีมมาเชียร์กันถึงสนามลีโอสเตเดียมกันเยอะเลยทีเดียวครับ หลายต่อหลายคนเห็นกล้องก็ เล่นกับกล้องนะครับแหมต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักของเราทุกคนด้วยนะฮะ ไม่งั้นจะไม่ได้ภาพสวยๆแบบนี้มาฝากทุกคน ก็เป็นประจำทุกครั้งนะครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นกองเชียร์อุลตร้าเมืองทองก็จะมีการบูมกันที่หน้าสนามถึงแม้ว่าจะมาเป็นทีมเยือนก็ตามทีก็ยังบูมอยู่เช่นเคยครับ ก็สร้างความคึกคักให้กับบรรดากองเชียร์ทุกคน เวลาเข้าสนามไปแล้วจะได้บิ้วอารมณ์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็จะเหลือโปรแกรมการแข่งขัน ถ้าไม่นับบางกอกกลาส FC แล้วก็จะเหลือเปิดสนาม SCG Stadium พบกับทีม BC Tero และหลังจากนั้นก็ไปเยือนทีมนกใหญ่พิฆาตชัยนาท FC นะครับก็จะปิดเลกแรก แต่ว่าหลังเกมการแข่งขันกับทีมบางกอกกลาส FC เนี่ยก็จะมีช่วงเวลาของการหยุดประมาณสัก 14 วันได้นะครับ นักเตะที่ติด ทีมชาติที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับประเทศจีน ก็จะแยกไปกับทีมชาติไปฝึกซ้อมกับทีมของพี่โก้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเก็บตัว กับสโมสรนี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งของพี่ตั๊กนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยพาทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ แต่ยุคนี้ก็เป็นยุคของวินนี่ฟินเชฟเฟอร์ มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันก่อนดีกว่าครับดัสกรทองเหลารับหน้าที่เป็นกัปตันทีมวีระเกิดพุทธาพัฒพงษ์วงศาดาโนเซกาลีควันชอนสราวุธมาสุขพักนำชอมงคลนำนวลพิธิพันธ์พ่วงจันทร์ธีรศิลป์แดงดาและมาริโอยูรอฟสกี้ครับ ลีควานชอนยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นิดๆนะครับแต่เนื่องจากว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บในทีมเยอะทำให้กัปตันลีต้องลงมาในเกมนี้ นี่ฮะสองกัปตันทีม ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยและดัสกรทองเหลา ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเจอถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับของลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยและก็ปิยชาติถามพันธ์ เริ่มเกมการแข่งขันนะครับบางกอกกลาสในชุดเก่งเริ่มจากซ้ายไปขวา SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็มาในชุดเก่งเช่นกันครับเสื้อแดงกางเกงดำถุงเท้าแดงดำ ช่วงนาทีแรกครับมาริโอจ่ายบอลทะลุช่องให้ถึงธีรศิลป์จับหนึ่งจังหวะ แต่ยิงไปติดมือนาริศทวีกุลครับ โอ้โหจ่ายทะลุไม่ได้สวยครับแม่แต่ว่านาริศปิดมุมดีมากๆชาตีลองกด ระยะ20หลาดู ก็ถือว่าโต้ตอบกันได้สนุกครับเกมนี้นภัส มีการบาดเจ็บรบกวน รวมไปถึงกวินนะครับแต่ก็ยังเข้ามาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมในสนามนภัสเจ็บจากเกมที่เจอสวาทแคทนะครับพักราวๆ 3-4 สัปดาห์ได้ บางกอกกลาสเจ้าบ้านได้บุกครับ สารุตะโอ้โหยิงมาวีระต้อง super save แล้วก็เกือบได้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกิเลนผยองธีรศิลป์ โยกซ้ายโยกขวาครับไม่มีจังหวะต้องไหลออกทางฝั่งขวาให้สราวุธจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงไปฉลับ แม่คิดช้าทำช้าไปนิดนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับหญ้าเทียมมันเล่นยากครับมันไม่เป็นอย่างใจคิด SCG ยังได้บุกอยู่จากลูกฟรีคิก ดัสกร ยืนอยู่กับมาริโอเป็นมาริโอปั่นด้วยซ้ายโอ้โหฉลับแผงหลังแล้ว เกือบย้อยเข้าประตูดีที่นาริทวีกุลยัง วิ่งมารับไว้ได้ทัน ลูกเตะมุมของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดโอ้โหเป็นช่วงกดดันทีมเจ้าบ้านได้ดีพอสมควรนาริต้องทุบออกครับ แต่บางกอกกล๊าสเองก็สวนกลับมาได้น่ากลัวเช่นกันพีรพงศ์ จะยิงลูกชิปๆให้ข้ามหัววีระเกิดพุทธาครับ นี่ฮะ ยิงชิปๆวีระต้องปัดออกหลังไป หมาใหม่ลูกยิงไกลของปิยชาติครับโอ้โหเกือบยิงทีมเก่าได้สำเร็จวีระต้องบินปัดอีกครั้งหนึ่ง จบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่0-0แต่ว่าครึ่งหลังครับนี่ฮะจังหวะลากหลุดเดี่ยวของปิยชาติถามพันธ์ในนาทีที่57ดวลเดี่ยวกับวีระไม่พลาดครับยิงลอดตัวเข้าไปให้บางกอกกลาส FC ขึ้นนำ1-0ในช่วงครึ่งหลังนะครับ นี่ฮะ
เมืองทองข้างสนามเดี๋ยวเปลี่ยนตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมา
มีชาตรีวิ่งมาเหมือนจะเล่นด้วยแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ได้ยกธงไปจังหวะล้ำหน้านะครับปิยชาติเลยเล่นต่อแล้วก็ยิงลอดตัววีระเข้าไปช่วงท้ายเกมครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดพยายามจะทวงคืนจากลูกตั้งเตะแต่วันนี้นริศยังเหนียวครับ จังหวะสุดท้ายของเกมครับลูกเตะมุมมาริโอโยนมาทะลักมาถึงพิชิตพงศ์ พยายามจะ เบียดเอาบอลคืนให้ได้ครับแต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะครับจบเกมการแข่งขันนะครับบางกอกกล๊าส FC ก็เปิดลีโอสเตเดียมเอาชนะทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปได้1-0ถือว่าการคุมทีมครั้งแรกของวินนี่ไม่สวยเอาซะเลยครับแต่ว่าวินนี่เองก็ยังมีเวลาแก้ไขอีกประมาณสัก14 วันก่อนที่จะเปิด SCG Stadium พบกับทีม BC เทโรครับ